สวัสดีครับ เคยเป็นไหมครับตอนกลางคืนบรรยากาศข้างนอกมันเงียบสงบ แต่ว่าในใจเราเนี่ยสิ ยังคิดนู่นคิดนี่ไม่ยอมหยุดเลย
อืเป็นกันบ่อยเลยค่ะ โดยเฉพาะเวลาเหนื่อยๆมาทั้งวันเนาะ ความคิดมันยิ่งฟุ้งซ่านง่าย
ใช่ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันถึงแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ คือการมองลมหายใจของเรานี่แหละ เหมือนเป็นเพื่อนแท้ที่อยู่กับเราตลอดเวลาเลย
อ๋อ เพื่อนแท้ เป็นมุมมองที่ดีนะคะ เพราะลมหายใจนี้เป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้วจริง ๆ ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย
ครับ ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกัน เขาบอกว่าลมหายใจเนี่ยเป็นเพื่อนแท้เพราะว่าหนึ่งเลยคือเขาอยู่กับเราตลอดจริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะตอนมีความสุขหรือกำลังทุกข์ตอนตื่น หรือแม้กระทั่งตอนหลับเขาก็ยังอยู่
จริงด้วยค่ะ ไม่เคยทิ้งเราไปไหนเลย แล้วก็มีอีกอย่างนะคะ คือเพื่อนคนเนี้ยเขาไม่เคยตัดสินเราเลย ไม่ว่าเราจะทำอะไรผิดพลาดมา หรือกำลังคิดอะไรแย่ ๆ อยู่
อ่าใช่ใช่พอเรากลับมารู้สึกถึงลมหายใจ มันเหมือนได้กลับบ้าน กลับมาที่ปลอดภัยเสมอ
เป็นพื้นที่ปลอดภัยจริง ๆ ค่ะ แล้วยังไงต่อคะมีอะไรอีก
เขาบอกว่าเพื่อนคนนี้พูดแต่ความจริงด้วยครับ คือความจริงของปัจจุบันขณะณวินาทีนี้เลย มันช่วยดึงเรากลับมาจากอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง
แล้วที่สำคัญคือฟรีด้วยนะคะ ไม่ต้องเสียเงินซื้อหา เป็นของมีค่าที่เรามีอยู่แล้วทุกคน
ใช่เลยครับ เหมือนเราแค่ลองหันมามองเพื่อนที่นั่งเงียบๆอยู่ข้างๆเราตลอดเวลาดูบ้าง
ค่ะ แล้วการที่เราหันมาใส่ใจเพื่อนคนนี้ โดยเฉพาะช่วงก่อนนอนเนี่ย มันจะช่วยเรื่องความสงบได้ยังไงบ้างคะ
คือพอเรากังวลหรือคิดมาก มันก็นอนไม่หลับใช่ไหมครับ การกลับมารับรู้ลมหายใจ มันเหมือนเป็นการดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน พลังของความคิดฟุ้งซ่านมันก็เลยลดลงไปเอง
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แล้ววิธีการนี้ต้องทำยังไงยากไหมคะ
ในนี้เขาเน้นว่าไม่ต้องไปบังคับหรือควบคุมอะไรเลยนะครับ แค่เฝ้าดูอย่างรับรู้
เฝ้าดูเหมือนเราเป็นคนดูหนังเหรอคะ
คล้ายๆอย่างนั้นเลยครับ คือเราแค่เลือกจุดสนใจจุดเดียว อาจจะเป็นที่ปลายจมูกตอนลมเข้าลมออก หรือตรงหน้าท้องที่มันพองๆยุบ
อืแล้วก็แค่สังเกตไปเฉยๆเหรอคะ
ๆ ใช่ครับ สังเกตความรู้สึกตามธรรมชาติ มันอาจจะเย็นๆตอนหายใจเข้า อุ่นๆตอนหายใจออก หรือรู้สึกว่าลมหายใจตอนนี้มันสั้น หรือยาว ตื้นหรือลึก ก็แค่รู้ไปตามนั้น ไม่ต้องไปตัดสินว่าดีไม่ดี
ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย แค่รู้ตามที่มันเป็นไป
ครับผม แล้วการที่เราเห็นว่าลมหายใจมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสั้นเดี๋ยวยาวเนี่ย เขาบอกว่านี่เป็นการเห็นอนิจจังหรือความไม่เที่ยงแบบง่ายๆ ในชีวิตประจำวันเลย
ใช่เลยค่ะ การที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงนี่แหละ คือการเริ่มเข้าใจธรรมะง่าย ๆ เลยเนอะ
แต่ทีนี้หลายคนน่าจะเจอปัญหาว่า พอดูไปแป๊บเดียวใจมันก็แวบไปคิดเรื่องอื่นอีกแล้วครับ
เป็นเรื่องธรรมดาที่สุดเลยค่ะ อย่าเพิ่งท้อหรือว่าหงุดหงิดตัวเองนะคะ ในนี้เขาก็ย้ำว่ามันเป็นธรรมชาติของจิตเราเลย
ครับ แล้วพอรู้ตัวว่าใจลอยไปแล้วทำไงต่อดีครับ
หัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ คือพอรู้ตัวปุ๊บ ก็แค่ค่อยๆนำความสนใจกลับมาที่ลมหายใจอีกครั้ง อย่างเบาๆ นุ่มนวลที่สุด
เหมือนจูงมือเด็กกลับมาเบาๆ
ใช่ค่ะ เหมือนแม่จูงมือลูกกลับมาข้างๆ อย่างใจดี ไม่ต้องดุไม่ต้องว่า การรู้ตัวแล้วก็กลับมาซ้ำๆเนี่ยแหละค่ะ คือการฝึกที่แท้จริง
อ๋อ การกลับมานี่เองคือการฝึก แล้วการฝึกแบบนี้บ่อยๆ มันจะให้ของขวัญอะไรกับเราบ้างครับ นอกจากแค่ช่วยให้สงบตอนนั้น
มีหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกที่ชัดๆเลยคือของขวัญแห่งปัจจุบันขณะ ลมหายใจเหมือนสมอเรือนะคะ ช่วยดึงใจเราให้อยู่กับตรงนี้ เดี๋ยวนี้ ความทุกข์จากเรื่องเก่าๆ หรือความกังวลเรื่องข้างหน้ามันจะเบาลง
เหมือนมีหลักให้ใจเกาะนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีของขวัญแห่งความสงบเย็นด้วย การที่เราหายใจสบายๆ โดยเฉพาะถ้าหายใจออกยาวๆหน่อยนะคะ มันจะไปช่วยกระตุ้นระบบประสาทที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายจริง
อ๋อมีผลกับร่างกายโดยตรงเลย
ๆ ค่ะ ร่างกายผ่อนคลาย ความเครียดลดลง ก็จะหลับง่ายขึ้น มีคุณภาพมากขึ้น
ได้ทั้งฝึกใจทั้งดูแลร่างกายไปพร้อมกันเลย ดีจังครับ
แล้วก็อาจจะมีของขวัญที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกคือปัญญาค่ะ พอจิตเรานิ่งขึ้นสงบขึ้นจากการอยู่กับลมหายใจ เราอาจจะเริ่มมองเห็นความจริงบางอย่างชัดขึ้น
ความจริง
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น เห็นว่าลมหายใจเนี่ย มันไม่เที่ยงจริง ๆ นะ อนิจจัง เราบังคับมันทั้งหมดก็ไม่ได้ ทุกขัง แล้วมันก็ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราซะทีเดียว อนัตตา
พอมองเห็นแบบนี้แล้วมันช่วยยังไงครับ
พอเห็นบ่อยๆ ความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องต่างๆ ความคิดว่าฉันต้องเป็นอย่างนั้น หรือเรื่องนี้มันต้องเป็นของฉัน อะไรแบบนี้ครับ มันอาจจะค่อยๆคคลายลง รู้สึกเบาสบายขึ้น ปล่อยวางได้ง่ายขึ้น
โห ลึกซึ้งมากครับ สรุปแล้วจากที่เราคุยกัน ลมหายใจของเรานี่ก็เหมือนเป็นทั้งเพื่อนแท้ แล้วก็เป็นครูที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดเลยนะครับ เป็นเครื่องมือง่ายๆ ที่จะพาเราไปเจอความสงบ โดยเฉพาะก่อนนอน
ใช่เลยค่ะ เหมือนมีเพลงกล่อมส่วนตัว ที่ช่วยให้เราพักผ่อนได้จริงๆ
ใช่เลยค่ะ
ก่อนจะจบกันไปวันนี้ อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดเล่น ๆ ดูนะครับว่า นอกจากการที่ลมหายใจช่วยให้เราหลับสบายขึ้นแล้วเนี่ย การที่เราหมั่นกลับมาทำความรู้จักกับเพื่อนแท้คนนี้บ่อยๆในระหว่างวัน มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองหรือว่าประสบการณ์ของเราต่อเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง